ศูนย์จุดหก หารด้วย สิบสอง ตอนนี้ตัวหารเป็นจำนวนเต็มหรือยังคะ เป็นหรือยัง เป็นแล้ว ถ้าเป็นแล้วเราก็ตั้งหารได้เลย หารเหมือนหารเลขปกติเลยนะคะ อ่ะ ตัวตั้งเขียนไว้ข้างในเครื่องหมายหาร ตัวหารเขียนไว้ข้างนอกนะคะ ศูนย์จุดหก หารด้วย สิบสอง สิบสอง คูณอะไรได้ใกล้เคียงศูนย์แต่ไม่เกินศูนย์ ศูนย์ สิบสอง คูณศูนย์ได้ ศูนย์ เอามาลบกันเหลือ ศูนย์ จากนั้นทำไงต่อ อ่า ชักหกลงมา สิบสอง คูณอะไรได้ใกล้เคียงหกแต่ไม่เกินหก อ่า ถูกต้องค่ะ สิบสอง คูณศูนย์ได้ศูนย์ เอามาลบกันเหลือ หก จากนั้นทำไงต่อ อ่า ถูกต้องค่ะ เติมศูนย์ข้างหลังเลขหก เพราะว่าข้างหลังจุดหลังตัวเลขเราสามารถเติมศูนย์ไปกี่ตัวก็ได้ มันจะมีค่าเท่าเดิมนะคะ เราก็เติมเรื่อยๆจนกว่าจะลบกันแล้วได้เท่ากับศูนย์นะคะ สิบสอง คูณอะไรใกล้เคียงหกสิบแต่ไม่เกินหกสิบ สิบสอง ห้าได้หกสิบ ลบกันเหลือ ศูนย์ เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วข้อนี้ตัวเลขตรงกันไหมคะ ตรงกันใส่จุดให้ตรงกัน เพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่คะ อ่า ถูกต้องค่ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เสร็จเรียบร้อย